ทุกคนสวัสดีครับเช้าๆเนาะเอาคลิปดีๆมาฝาก จะได้เห็นเป็นประสบการณ์เนาะว่าเรื่องราวที่เราเอ่อไปบอกต่อไปทำคลิป ไปถ่ายร้านต่างๆ ประทับใจทุกที่เลยทุกช่อง นี่จะเป็นช่องที่สองนะฮะจริงๆจะมีช่องชื่อช่องไม่ดีจริงครูไม่ไปเหยียบ แต่ช่องที่กำลังถ่ายอยู่เป็นช่องที่สองทุกคนจ๋านี่บรรยากาศนะฮะเดี๋ยวกำลังจะไปเอ่อทำบุญค่ะทุกคน นี่เราก็ทะลุมาทางนี้ค่ะ ก็จะเห็นเป็นคลองนะฮะ แล้วก็จะมีปลานงปลานิลเยอะมาก เห็นไหมคนเขายิงเขายิงปลานะฮะทุกคน เขาใช้ปืนยิงปลาเลย นี่ฮะจะเป็นแบบนี้เลยคลอง นี่ฮะก็จะมีเขมรพม่าแรงงานเขาจะมาจับปลา อันนี้ต้นสโหนแห้งตายค่ะทุกคน อากาศดีดีทุกคน จริงๆอ่ะเราเคยอยากจะไปจังหวัดปทุมนะปทุมธานีรังสิตจะมีแกงใต้ล่ะ เคยไปมาแล้วถ่ายมาแล้วมีแกงใต้อร่อยอร่อยอยู่เจ้าสองเจ้าเนาะ เออแต่จะอยากจะไปแถวแถวธรรมศาสตร์แถวบางขันนะฮะมีร้านดังอยู่นะก็ติดป้ายใหญ่โตตรงแถวแถวบางขันแถวแถวธรรมศาสตร์รังสิตนะฮะ ติดต่อไปพ่อเขาก็บอกว่า ให้ติดต่อลูกนะฮะแต่ลูกหยิ่งมาก หยิ่งมากสตรอเบอรี่มากบอกว่าจะ add ไลน์มาไม่ยอม add มาแต่จริงๆอ่ะนางอาจจะจำเราได้ว่าเราเคยโทรไปที่เบอร์นางแล้วก็สายมันตัดไปตอนนั้นรู้สึกแบตหมดแล้วก็